เออเข้าใจแล้วลูกเข้าใจแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม YouTube Konluk lamchee ครับ สายวันนี้ YouTube Konluk lamchee จะขอนำพาทุกท่านมา ทำการ กราบไหว้สักการะ ศาลปู่ย่าหนองว่า ภายในสถานปฏิบัติธรรมเทพนิมิตหงแก้ว บ้านท่าเลื่อนชนบทขอนแก่นครับ ป้าพี่น้องมากราบไหว้ปู่ มาขอโชคขอลาภปู่มากราบมาถวายพวงมาลัยให้ปู่ ศาลเจ้าปู่หนองว่า สาวน้อยปูเสือยัง
แล้วยายถอดรองเท้า
เปลวตัว
ยาย
ได้เอ้ยโอ้ยบ่แล้วเนาะ มื้อนี้พี่สาว นำพวงมาลัย มากราบมาไหว้ปู่ย่า ปู่หนองหว่า
อาที่หนูเก็บมาก
ปู่ค่ำยาแดงปู่แดงยาค่ำน่ะ
บ่เอาดอกไม้มาใส่เจกันในเพิ่น เออลืมบอกว่าจะเอาดอกอยู่หน้าบ้าน
<laughs>
นี่อย่าบอกว่าอย่าบอกกัน
นี่ครับ ปูค่ำยาแดง เป็นศาลปู่ประจำหมู่บ้านท่านางเลื่อนนะครับแต่ว่าปกติก็ ศาลหมู่นี้เป็นศาลที่ ดูแล ลูกหลานชาวบ้านทางมาแต่ หลายยุคหลายสมัยหลาย ชั่วอายุคนแล้วครับ เพิ่นเอิ้นปู่หนองหว่าครับ แต่ว่าผู้ เพิ่นมาตั้งศาลขึ้นเพิ่น ตั้งว่าปู่แดงยาดำปู่ค่ำยาแดงนี่แหละ <laughs> แต่ที่จริงเป็นปู่หนองหว่านะครับเด้อ สร้างน้อยน้องสร้างน้อยหลานกำลังไหว้ปู่แล้ว ขอโชคดีๆนะลูก ขอโชคปู่
ป้าถูโคตรใหญ่เลย
เฮ้ นั่งดีๆ เรามานั่งเสือแล้ว
เท้าก่อนตาก่อนจะเข้ามาถอดรองเท้าก่อน
ครับ ถอดรองเท้าก่อนใช่ไหม เออ ขอยุ ขออยากขอกินน้ำปูตัว
ตาตามีวัวด้วยนะปู่มีวัวด้วย
ครับ ไหนไหนวัว
เนี่ยมาดูมาดู
ไหนวัวอะไรลูกอ๋อวัวปู่ใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้กำลังความเอ่อช่วงนี้กำลังทำความสะอาดในศาลปู่หนองหว่า หรือว่าเพิ่นมาตั้งชื่อขึ้นใหม่เพิ่นมานั่งเบิ่งว่าเป็นปู่ค่ำยาแดงพะนะครับ ปู่ค่ำยาแดง
รู้ว่าแล้ว
อืมว่าแล้วก็ขอโชคตัวลูก
นี่ไง
มื้อนี้ก็สิได้นำในส่วนของ
อันนี้วัวเนี่ยวัว
พวงมาลัยผ้าหวานมาถวายสกอนเป็นพวงมาลัยเจ็ดสี
มันมีวัวเยอะ
ผ้าหมากผ้าผู้ผ้ายาสูบ
อันใหญ่ก็มีเนี่ย
ผ้าหมูบอั่นผ้าหมากผ้าค่ำบนผ้าหมูบ <laughs> เป็นผ้าหมากผ้า นั่น ผ้าหมากผ้ายามาถวายสะกอน กับพวงมาลัยมาถวายสะกอนน้ำแดงเมื่อนั่นแหละมาถวายให้ปูสะกอน มาขอโชคขอลาภ กับปูข้ามยาแดงหรือว่าปูหนองหว่าครับเป็นศาลปู ประจำหมู่บ้านทางนักเดือนนะครับเด้อ มาแต่หลายยุคหลายสมัยแล้วล่ะหลายชั่วอายุคนแล้วล่ะครับพี่น้อง ตั้งแต่บรรพบุรุษพุ่นละปู่ย่าตายายพุ่นละ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของสาน้ำนะครับแต่เดิมที่เนี่ยสาจะ หน่วยหรือว่าลูกบ่ใหญ่นะครับจะซ้ำบวกคุ้ยนอนนะครับ ซ้ำบวกคุ้ยนอนตะกี้นะครับน้ำก็บ่เคยแห้งกันเทื่อครับพี่น้องถึงแม้ว่าแห้งปุ๊บก็อยู่ข้างล่างก็ยังมีน้ำคือเก่าแต่พอดีเจ้าของที่เพิ่นมาขุดใหม่นะครับปัจจุบันนี้ก็ยกเป็น สถานะนะครับที่พักสงฆ์ เทพนิมิตห้องแก้วนะครับ พอเพิ่นก็ได้ซื้อที่ต่อมาต่อมาเรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยยก นะครับ เป็นที่พักสงฆ์ หงอ่าป่าหงแก้วนะครับที่พักสงฆ์ป่าหงแก้วบ้านท่าลังเรือนตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น นะครับมื้อนี้ก็ <coughs> มื้อนี้ผมก็ลงชี้กับพระพี่พระน้องมา กราบ สักการะบูชากราบไหว้
จับได้ตัวใหญ่ๆเลย
เจ้าปู่หนองหว่าหรือว่าศาล ปู่ข้ามยาแดงนะครับมาทำความสะอาดให้ ก็มากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภเพิ่นครับก็ นำ ผ้าผลไม้ น้ำเปล่าน้ำแดง ผ้าหมากผ้าผู้ พวงมาลัยมาปักมากราบมาไหว้ให้พี่สาวมานะครับ
หยิบมาหยิบด้วยหยิบด้วย
กันถึกเนาะ
ต้นมะขามใหญ่ครับ
เอาสีแดงๆเลยแบบนี้
สีแดงเลยติ
ปูเพิ่นมาสีหยังเนาะ
เพิ่นมักสีเหลืองต้น
ปูข้ามยาแดงนี่
ปูข้ามยาแดง เพิ่น
เดี๋ยวสีเหลืองสิ
เพิ่นเอิ้นแต่ปูหนองหว่า มาแต่ ดึกดำบรรพ์แล้วต้นนี้
นี่น้ำบ่บกจะเสือสิลุง
แม่นครับ บ่บกดอก
มันเป็นลึกมันลึกบ่ข้างไหน
คัน คันคันบ่บกก็เป็นหนองตะกี้หนองน้อยๆซ้ำบวกควายนอนนี่
นี่นะ
ซ้ำบวกควายนอนใส่อยู่นี่กินอยู่นี่แหละแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ปูข้ามยาแดง นี่ครับ เป็นไปตามหีดสิบสองข้องสิบสี่วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของคนอีสานพี่น้อง บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับเด้อ
แล้วเสร็จแล้ว
<laughs> นะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภ มาขอโชคขอสมบัติจากปู่ขออยู่ขอกิน
ลืมบอก ป่าแล้วเอาผ้ามาติดให้ปูยาเนาะ
ขออยาก แม่น
อันนั้นเพิ่นเนาะ
โอ้ย
เออเข้าใจแล้วลูกเข้าใจแล้ว
ต้น ต้นปูกินเสร็จได้
มาจุดธูปไหว้แล้วเพิ่นเด้อ
เด็กปูแล้วมันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ
แล้วก็นำพวงมาลัยมาให้แล้ว นำพวงมาลัยให้ปู่ค้ำยาแดง
ว่าไปใช่รถนั่งแต่เด่น เออมันจะพอบ้านนะ
ก็นำเครื่องเส้นไหว้มาให้ปู่แล้ว
แม่น
ผลหมากรากไม้ของหวานขนมนมเนยน้ำแดง
นั่นล่ะบอกตัว
ขอเยี่ยวเลยนะครับ
ไอ้ที่วัดได้หมด